สวัสดีจ้า แซ่บนัวกับครัวคุณหยกจ้า ค่ะพี่น้องคะ พาพี่น้องมาชมสวนคือเก่าละจ้า บรรยากาศดียามแลงนะคะ มาเบิ่งหมากฮุ่งนะคะ หมากฮุ่งต้นนี้ บ่รู้ว่าเป็นพันธุ์หยังค่ะพี่น้องคะ หน่วยใหญ่ๆ ปุ้มๆ แล้วก็ดกๆ นะคะ ต้นน้อยๆ นึงค่ะ ทรงเดียวกันกับคนปลูกเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งหน่วยเพิ่นค่ะ เบิ่งหน่วยเพิ่น อุ้ย นี่ บ่รู้ว่าเป็นพันธุ์อิหยังนะคะพี่น้อง หน่วยใหญ่แท้ค่ะ หน่วยใหญ่เป็นใหญ่ปุ้มๆ นะคะ อุ้ย ไปกินสุกกะแซ่บเลย คล้ายๆ ฮอลแลนด์นะคะ ซื้อแขกนวลดำเนินมาปลูก แต่ว่ามันบ่แม่นนะคะพี่น้องค่ะ มันกลายเป็นแบบนี้ <laughs> มันกลายเป็นแบบนี้ ทรงนี้ค่ะ เอาไว้กินสุกดีกว่าจ้ะ ถ้ามันเป็นฮอลแลนด์แล้วบาดลูกหน่วยดิบมันน่ะ มันจะตำบ่แซ่บนะคะพี่น้องค่ะ นี่ คือแบบนี้แหละค่ะ นี่ อาจจะเป็นแบบต้นนี้แหละค่ะ นี่ เดี๋ยวเอาไว้จะชิมเนาะค่ะ นี่ใกล้จะสุกแล้วนะคะ นี่ หน่วยใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ หน่วยใหญ่ ซื้อเขากินก็แพงเนาะ หมากฮุ่งสุก เขาขายเป็นกิโลพุ้นเด้อค่ะ นี่ลูกหนึ่งนี่ตก 2 โล 3 โลพุ้นเด้อค่ะ หน่วยใหญ่ๆ นี่ นี่ค่ะ กับอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ หน่วยใหญ่แท้ๆ นะคะ ค่ะ เอาไว้กินสุกค่ะพี่น้องค่ะ กินดิบมันบ่ค่อยแซ่บค่ะ เนื้อมันเป็นหมากฮุ่งตำนะคะ มันเป็นมะละกอตำ แต่ว่าก็ตำได้อยู่ แต่ว่ารสชาติเนื้อสัมผัสของมัน มันจะแตกต่างกันกับพวกมะละกอธรรมดานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ตำแซ่บอยู่ค่ะ เนื้อกรอบๆ นะคะ นี่นะคะ นี่ต้นนี้ค่ะ เก็บแจกเก็บฝาก ไผมากก็เก็บฝากค่ะ นี่ นี่แบบนี้นะคะ ตำแซ่บนะคะ ตำแซ่บ อันนี้แขกนวลนะคะ แขกนวล อันนี้ก็สงสัยเป็นฮอลแลนด์นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ เป็นฮอลแลนด์นะคะ หน่วยแบบนี้มันผสมกันนะคะ ตอนซื้อนะคะ ซื้อแบบเป็นถุงเป็นถุงมานะคะ แล้วก็เขายกขึ้นรถให้ก็บ่ฮู้ว่าเป็นต้นหยังพันธุ์หยังแน่นะคะพี่น้องค่ะ ไว้ก็ได้กิน ได้กินคือเก่านะคะ อากาศก็เริ่มมาแล้วค่ะ อากาศแห้งแล้งนะคะทุกคนค่ะ โอ้ย ลมหนาวก็มาแล้วค่ะ ยามแลงอากาศดีดีค่ะ เกษตรผสมผสานของเฮานะคะ ก็มีกินอยู่รอบสวนนะคะ ขะแหนงหน่อไม้ก็ออกหลายค่ะ เดี๋ยวหยกจะมาเก็บขะแหนงหน่อไม้ไปแกงนะคะพี่น้องค่ะ แหนงหน่อไม้นะคะ แหนงน้อยๆ นะคะ แกงเอาเจาะใส่ผักขานี่ค่ะพี่น้อง แกงใส่ผักชะอมนะคะ ชะอมก็งาม ชะอมก็กำลังแตกยอดออกเรื่อยๆ นะคะ แฮงตัดแฮงแตกนะคะ ออกเรื่อยๆ นะคะ นี่ค่ะ มีกับพอมียอดได้เก็บกินอยู่ค่ะ นี่เนาะ ทำสิใส่ไข่เจียวไข่หยังก็มีค่ะพี่น้อง ฟักทองเฮาก็เยอะแยะเลยนะคะ ฟักทองเนี่ยออก อุ้ย ต้นปลูกได้เดือนหนึ่งนะคะ ฟักทองเนี่ยเดือนหนึ่งนะคะ ออกผลผลิตแล้วค่ะ เยอะแยะเลยนะคะ เยอะแยะเลย ติดแน่บ่ติดแน่ตามประสาเพิ่นล่ะค่ะ หน่วยน้อยหน่วยใหญ่นะคะ พี่น้องคะ นี่ หน่วยใหญ่แล้ว กินได้แล้วนะคะ กินได้แล้ว เก็บไปกินก็ได้แล้วนะคะ หน่วยใหญ่นี่ค่ะ เยอะแยะค่ะ เยอะแยะเลย ปลูกประมาณ 10-20 ต้นนี่แหละค่ะ แต่ว่ามันก็ติดบ่กี่ต้นหรอก นี่ ตัวนี้ใหญ่แล้วนะคะ นี่ เก็บไปกินก็ได้แล้วค่ะ หน่วยนี้ แต่ว่าเดี๋ยวรอเพิ่นแก่จักหน่อยก่อนจ้ะ มีค่ะนี่ ออกหลายเลยนะคะ ดอกก็มี ดอกฟักทองก็เยอะแยะเลยนะคะ เก็บไปกิน อุ้ย หวานหวานค่ะพี่น้องค่ะ ผสมผสานมีทุกอย่างค่ะ แตงไทย แตงไทยก็ออกเรื่อยๆนะคะ ปลูกไป นี่ค่ะ เอาไว้กินสุกนะคะ มันหน่วยใหญ่แล้วเนี่ยค่ะ หน่วยน้อยๆก็มีค่ะ โอ้ย พอเพิ่นออกหน่วยแล้วก็กินบ่ทันแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ปลูกน้อยๆนะคะ ปลูกหลายก็กินบ่เบิด นี่ นี่หน่วยอ่อนเลยค่ะ พอดีกินกับป่นนะคะ นี่ค่ะ คอยปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆค่ะ อยากกินหยังก็ปลูกเอาพี่น้องค่ะ ผักสวนครัวก็มีค่ะ นี่ผักชีหอมผักหยังค่ะ ปลูกไว้ส่ำพอกินนี่แหละค่ะ ปลูกหลายมันก็กินบ่เบิดนะคะ นี่ค่ะ สวนน้อยๆ เกษตรผสมผสานนะคะ บรรยากาศบ้านสวนของเฮา กู้มันสำปะหลังออกแล้วก็ยังเหลือความเขียวขจีอยู่ค่ะ เพราะว่าเฮาทำเกษตรผสมผสานนะคะ ก็บ่ได้แห้งแล้งทุรกันดารอีหยังก็น่าอยู่นะคะ ร่มรื่น เฮาก็มีน้ำ มีน้ำประปา มีน้ำบาดาลนะคะ น้ำบาดาลใช้ตลอดนะคะ เพราะว่าเฮาใช้โซลาร์เซลล์นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศนี่ค่ะ ไร่อื่นมันก็กู้มันสำปะหลังออกแล้วก็เป็นเดิ่นเอิ้นเติดอยู่นะคะ ส่วนข้างๆก็เป็นของเฮาค่ะ นะคะ เดี๋ยวเฮากู้มันออกหมดแล้วมันก็สิเป็นที่โล่งนะคะ มองมาก็จะเห็นของเฮานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวขจีเนี่ยค่ะ อยู่ในสวนนี่แหละค่ะ เกษตรผสมผสานค่ะพี่น้องค่ะ มีความสุขกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า สวัสดีจ้า